ตื่นมันนะเอ้ยอย่าเลื่อนเลื่อนได้ไม่ตื่นเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่เราเรามาเลี้ยงส่งกันดีกว่าพี่
<laughs> มันไม่ลงมาน้องน้องต้อง
มันติดมันติดเฮ้ยพี่
น้องต้องหาวิธีแล้ว
ไม่พี่พูด
เฮ้ยไอ้
เอาแล้วนะวันนี้ก็อยู่เกม Mini World Block Art นะพี่นะ
เราจะไปไหนกันเดน้อง
วันนี้นะก็เขาได้มอบหมายภารกิจมาให้เรานะพี่นะจากเบื้องบนเลยเล่นเพื่อเอาชีวิตรอดประมาณนั้นพี่รู้ไหมว่าชื่อของพวกเรานั้น มันยิ่งใหญ่ ผม
<laughs>
ผม
ชื่อชวนเข้าห้องน้ำมากเลย
พี่ปูด อา
ครับน้อ่งปาร์ต
อ่าโอเคก็แรกเราตัดไม้กันเลยพี่ก่อนที่จะสร้างบ้านเดี๋ยวเราเข้าไปหาทำเลกันแล้วกัน หมูเชี่ยอะไรวิ่งเร็วกว่าไม้อีก
<laughs>
เฮ้ย หมูมันนอนอยู่ว่ะ
เอามัน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่
เราตัดแต่ไม้เรากินไม้ไม่ได้นะเราต้องมีอาหาร <laughs> เฮ้ยมันหลับเฮ้ย
เอาหมอน เอ้ยมันหลับจริงพี่ดูดิ
มันหลับ
เตะตื่นมันนะเตะเอ้ยอย่าเลื่อนเลื่อนได้ไม่ตื่นเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่เราเรามาเลี้ยงส่งกันดีกว่าพี่
<laughs>
เรามาเลี้ยงส่งกันดีกว่าป่ะ
เอ้ย
พี่อยู่ฝั่งนู้นพี่อยู่ฝั่งนู้น
เอ้ย <laughs>
คนบ้าเลยเตะหมูเล่นเอาไปนี่เออ
เอา
เป็นลูกบอลเลยอะ
สงสารมัน เฮ้ยมันไม่ไม่ตื่นจริงดิ
เออมันไม่ตื่นจริงดิพี่ เฮ้ยแล้วผมว่าเอายู่ยู่มันเข้าไปพี่ยู่มันเข้าไปเออยู่มัน
อ่ายูก็ยู
เออยู่ยู่มันเข้าไปในในร่ม
มันน่าจะนอนน้อย
พี่ มันหมูอะไรวะเฮ้ยมันไปขี้บนต้นไม้พี่ดูดิ
เฮ้ย
มันเลือกที่ขี้ว่ะมัน
ขี้
มันจะใส่แล้ววะเนี่ย
ตัวนี้ไม่น่ายุ่งเลยวินพี่ว่า
เราน่าจะฟงด่งขึ้นไกลแล้วปะวะหรือว่าเราจะสร้างที่สูงดีวะพี่
พี่ว่ามันอันตราย บ้านสูงสูงนะถ้าเราสร้างบ้านสูงศัตรูจะเข้ามาไม่ได้
ใช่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 จะนอนน้อย
ตรงนี้เป็นภูเขาว่ะ
เออเป็นภูเขาไงพี่มันมันศัตรูขึ้นยากอยู่แล้ว เราด้วยรวมถึงเราด้วย
เรา เราก็ขึ้นยากเหมือนกัน
เออเออ
น้องปาร์ตขอหินหน่อยครับน้องปาร์ตตะวันคอยลงดินแล้วนะน้องเรายังไม่มีที่อยู่เลย
เรายังไม่มีที่ซุกหัวนอนกันเลย
เราควรจะหาที่ เราควรจะหาที่ซุกหัวนอนนะน้องปาร์ตพี่อาจจะไม่กลับมาถ้าพี่ไปออกไปตัดไม้ตอนนี้
พี่พูดเจออันตรายบอกผมเลยนะเดี๋ยวผมจะพุ่งตรงไปช่วยเลย
ได้เลย
ใช่
น้องปาร์ตเราอยู่ในเราเป็นมนุษย์ถ้ำกันก่อนดีกว่าพี่ว่าไม่งั้นเราไม่รอดพี่ได้ยินเสียงคนป่าข้างหลังน้อง
เออมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกพี่มันปีนขึ้นมาไม่ได้พี่ไปดูดิ เนี่ย
เออว่า
สารคดีส่องสัตว์โลกเลยเนี่ย
มันมาไม่ได้
จริงๆมันโดดขึ้นไม่ได้เลยเนี่ยมันเดี๋ยวอ้าจะจ้ามันโดดขึ้น
เฮ้ย บ้ามันมาแล้ว
มันมาแล้ว
ผลักมันลงไปมันลงไป
มันจ่อหน้าผมเลยเมื่อกี้ถ้ามีโทรศัพท์มันเซลฟี่แล้วพี่
พี่ว่าถ้าเป็นงูงูฉกน้องตายแล้วเนี่ย
เอาเย่ เออ
น้องปาร์ตมันตามเรามาแน่เลย
ใช่ผมว่าแน่ๆเลย
เราไว้ชีวิตมัน มันเลยมาทดแทนบุญคุณด้วยมือนี้
มันจะมาทำอะไร
มือนี้เราจะไม่อดตายแล้ว ดูสายตาของมัน
ผมว่าผมจะเก็บมันไว้ เก็บ
อ่ะเก็บก็เก็บ
เก็บมันไว้พี่
พี่อดกินสินะ
ผมจะเก็บมันไว้
ถ้าน้องพูดอย่างนี้พี่พี่คงไม่ได้กินสินะ
ใช่เพราะเพราะว่าผมมีอย่างนั้นเนี้ยเข้าไปแล้ว
น้องจะลงไปขึ้นไม่ได้นะ
ได้ผมจะเหยียบมัน
โอเค
ช่วยฉันหน่อย โอเยกูขึ้นไม่ได้จริงพี่
<laughs>
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คำทำนายของพี่มันถูกต้องสินะ
ใช่น้องต้องกินมัน
เออขึ้นได้แล้ว
เฮ้ยมันขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้
ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
ตัวระเบิดมันกำลังจะขึ้นมา พี่เอาพี่ล่อไปไกลดีกว่าชิบหายแล้วน้องมันมา จะหวดมัน จะหวดมัน
เฮ้ย พี่ ไม่เอานะ
เออพี่กำลังจะหวดมัน
ไม่เอานะ
พี่กำลังไล่มันอยู่น้อง
ผมจะสละสละตัวตนก็อ้าวอ้าว
ไม่นะ ไม่นะน้องระวังข้างหลังมีมันมีสองตัวมันตามน้องสองตัว
เฮ้ย
โอ้ยเป็นไร้เปล่า
เฮ ยพี่ปูนระเบิดกระเด็นไกลมากเลยพี่มันแรงกว่าประทัดบ้านเราอีกนะนะ
พี่กลัวตัวนี้จังพี่ว่ามันมาว่ะน้อง น้องมันมาว่ะน้อง
มันมาแล้วมันคืบคลานเข้ามาแล้วพี่
พี่กลัวมันตกหลุมอะ
เฮ้ยเฮ้ย
พี่กลัวมันตกหลุมอะ
ล่อล่อมันตกหลุมไปเลย มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ
น้อง
พี่มันล่อมันตกหลุมไปเลย
พี่กำลังไป
เฮ้ยพี่อย่าลง
พี่ตกหลุมน้องไม่ไม่ไม่
พี่ ไม่ไม่พี่ปูนไม่พี่ปูนขึ้นมา
ไม่ มันไม่ มันไม่ลงมาน้องน้องต้อง
มันติดมันติดเฮ้ยพี่ไม่พี่ปูน
น้องต้องหาวิธีแล้ว ไอ้ไอ้
พี่ปูน
พี่ไม่ตายน้อง
พี่ปูนเป็นอะไรเปล่า เฮ้ย
ไม่มีใครตาย
ปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์มากๆเพราะหมูตัวนี้แน่ๆเลยพี่
ใช่นาทีวิกฤตมันปกป้องพี่
เออมันปกป้อง
มันกันระเบิดได้พี่มันเอา
อ่ะ
ตัวคาบของเราไปด้วยเมื่อกี้
มันพลากตัวคาบของเราไป ผมว่าผมจะปลุกมันวะ
อย่าอย่าปลุกแรงนะกูว่าแล้วอ๋อดูว่าจะทุบมัน
มันจะบูชายัน
<laughs> พี่ว่าไม่
ความร้อน ไม่ส่งผลอะไรเลย
มันไหม้แล้วเนี่ยน้องตูดมันดำแล้วเนี่ย
โอเค
เฮ้ยพี่ได้ยินเสียงขี้มันตื่นแล้วมันขี้ด้วย
ต่อไป ไหนพี่ขอดูขี้มันหน่อยอยากเห็นขี้
นี่มันตื่นแล้ว นี่ไงขี้พี่เก็บมาแล้ว
นี่พี่เก็บขี้เหรอ
มันมันตื่นแล้ว
อ
พี่พี่ไม่ได้ตั้งใจ
ีสกปรก สกปรก
พี่พี่เดินไปเฉยๆแล้วมันก็ไปโดน หย
อี
ี
เอาคืนไปเลยพี่ของเขาเอามาทำไมเอาคืนไปเดี๋ยวนี้เออเอาคืนไปให้มัน
เออโยนขี้มันดีกว่า เอาแบบไหนเอาแบบบ้านจัดสรรไหม มีพื้นที่ให้เด็กวิ่งเล่นเอาแบบนี้ไหม
เอาแบบนอนได้แล้วก็ วิ่งได้ไป
ได้เลย ต้องต้องต้องวิ่งในบ้านด้วยเหรอเดินพอมั้ง
ใช่
จะวิ่งทำไมในบ้านหกล้มหัวแตกหมด
นี่พี่ทำไมพี่มโนไปไกลแล้วทั้งที่บ้านยังไม่เสร็จเลยนะพี่นะ
<laughs> แล้วก็ต้องมีเป้าหมายแล้วต้องมี quest
เป้าหมายเยอะเกินไปแล้ว
งั้นพี่พี่ต้องไปตัดไม้ดีกว่า
<laughs> ยังไม่เสร็จสักอันแล้วเนี่ย เอาเอาอันดับแรกก่อนพี่พี่ต้องบ้านก่อนตอนเนี้ยเออเอาที่ซุกของเราก่อน
พี่พี่จะตัดไม้มาให้เยอะๆพี่แถวนี้อุดมสมบูรณ์มาก
โอเคไปตัดไม้มาเลย
มีทั้งบาร์ทั้งผับไนท์คลับอาบอบนวด
<laughs> นี่มันเกมอะไรวะเนี่ย
สมบูรณ์จริงๆ
มันไม่ใช่เกมที่เราเล่นแบบปกติแล้วพี่มันคืออะไรกัน
<laughs> สงสัยพี่คงคิดไปเองน้องพี่โคตรปลื้ม น้องมันจะมืดอีกแล้วเรายังไม่ได้เข้าโครงของบ้านเลยน้อง
นี่คือเขาโครงบ้าน
ของพวกเรา
โอเคผมผมนอนตรงนี้เลยแล้วกัน
ใช่แล้ว ยังน้อง ยังไม่เสร็จอันนี้เป็นกำแพง
งั้นฝากพี่ปูดแล้วกันนะ
เรามี หมาแล้วน้องพี่เอามันมาเพราะพี่พี่จะเลี้ยงมัน
พี่จับ พี่จับเหรอ
พี่เอาพี่เอาหมูพี่เอาขาหมูให้มันกินมันก็เลยไม่ไปไหน
พี่ นี่สินะ สิ่งที่เรียกว่าบ้าน่นะพี่
ใช ใช่พี่ต้อง
โอ้เย่เอาทำไมมันโล่งขนาดนี้
ยังไม่ได้สร้างอะไรเลย
นี่มัน
เห็นป่ะเนี่ยหมาเต็มบ้านเนี่ย
นี่มันรักพี่จริงหรือเปล่าเนี่ยมันแห่แต่พี่เนี่ย
ไม่รู้สิพี่ให้อาหารมัน มันอาจจะรักพี่มันมันไม่ไปไหนอ่ะเอ้ยมีศัตรูเข้ามาบ้านเราน้องมีศัตรูเข้าบ้านเรา
ไหนอะ
นี่ไง สองตัว
ผมมีแต่เนื้อเอาเนื้อฟาดไปก่อนแล้วกัน เนื้อฟาดหน้าเนื้อฟาดหน้า เราจะทำการ นวดเนื้อ
มัน มันพี่ก็จะตายพี่จะตายพี่จะตาย
มันวิ่งแล้วพี่มันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว
เลือดพิลสิบ
ผมเด้าอัดกำแพงเลย
ไอหมาหมามันไม่ช่วยกูเลย
มันเด้งพี่มันเด้ง
สวย
โอเคเยี่ยม
หนู
ถือว่าทำได้ดี
ดูดีมาก เอาเนื้อไป เอาไปกิน
เฮ้ยพี่มันรักพี่ว่ะ มันต้องการจะปั๊มปั๊มกับพี่แน่ๆเลย
ใช่พี่เฮ้ย นี่มันเป็นสัตว์เลี้ยงพี่แล้วเปล่าวะหรือมันเช้าวะมันเลยตาเป็นงี้ เฮ้ยมันมีลูก
เฮ้ย
มันมันเอาในบ้านเรา
เฮ้ยมึงมาทำการขยายพันธุ์ในบ้านกูได้ไงเนี่ย
แต่มันน่ารัก
ใช่พี่เราสาบานแล้วว่าเราจะอยู่บ้านหลังนี้กันนะ
ไปเลย
บ้านที่มีหลังคานะ มันคืออะไรวะเนี่ย
ไป
พี่ผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมจะเกิดปัญหากับการสร้างหลังคาแล้ว
ทำไมวะ
หลังคามันดูแตกต่างระดับกันมากเลย
น้องอย่าให้หัวติดเพดานเกินไปนะ
ห้ามกระโดดนะพี่หัวชนเพดานปั๊บเลยนะ มีหัวแตกได้นะเนี่ย
หัวโน หัวโนเลยนะ
เราเน้นมุดเนี่ย
เราไม่ได้อยู่ใต้ถุนใช่ไหมบอกพี่ที
มันเหมือนใต้ถุน
เราอยู่ในบ้านหรือใต้ถุน
มันดูเหมือนใต้ถุนมากเลยตอนนี้
พี่โกกลับไปแล้วพี่จะประหลาดใจจัง
แล้วขี้เนี่ยมันทำอะไรได้เนี่ย
ทำปุ๋ยทำปุ๋ย
ป้อนแม่ง
ปุ๋ย
เอามาเลี้ยงนะ <laughs> ป้อนนกกระจอกเทศเอามาเลี้ยง
ไอ้เหี้ย ตัวตัวเนี่ยมันขี้วะ
<laughs>
ว่า
หมาตัวนั้น
ตัวไหนวะ
มันเติบโตขึ้นมาอีกก้าวแล้วพี่
พี่จะได้กลับไปดู
นี่นี่มันอยู่
เจ้าย่าสินะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเข้ามาเด้าผมอ่ะ
อะไรเนี่ย นี่มันใต้ถุน
<laughs>
น้องมันคับแคบ โคตรโคตร มึงก็ต้อง ตัดแว่นไหม
เอาละนะพี่ ตอนนี้เราก็ได้สร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเวลามันก็มืดค่ำด้วยแล้วเราก็จะต้องเข้าไปนอนกันเพ่เพื่อ
อ่าฮะ นอนแบบไม่มีเตียง
ใช่
นอนแบบไม่มีเตียง
เอางี้ดีกว่าเพ่มันไม่มีเตียงแล้วมุดเข้าตรงนี้เลยแล้วกันเนี่ยอุ่นดีเหมือนกันเนี่ยผมว่า
หาได้
มุดมุดเข้าไป
ได้เหรอ
<laughs> พี่รู้พี่รู้ตัวไหมว่าหัวพี่มันมันกระแทกอยู่ในตอนนี้ <laughs> มุดเข้าไปเลยจริงๆอ่ะ
ร้อนร้อนร้อน
ก็ไว้เจอกันใหม่นะฮะในคลิปหน้าดูว่าเราจะมาทำอะไรต่อดูเหมือนว่าคลิปหน้าเราจะมาทำฟาร์มหรืออะไรประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวก็เอาไว้เจอกันนะฮะแต่วันนี้ลาไปก่อนกับพี่ปุ๊ดน้องปัดนะฮะเย้โอ้เย้
บ๊ายบาย